สวัสดีค่ะ พี่ชื่อฟูยุมิจากห้องม6/9 แผนการเรียน LPDP Japanese นะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงวัน ACS Annual Sport Day 2023 แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะมีการประชุมสี เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะว่าแต่ละสีมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็มีคอนเซปต์อะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟางนะคะ
พี่ฟางครับ ตำแหน่งสีขาวในนี้พี่ตำแหน่งอะไรครับ
เป็น head เชียร์ค่ะ เป็นประธานเชียร์ค่ะ
ประธานเชียร์อยากถามว่าคาดหวังอะไรกับสีขาวปีนี้บ้าง
ก็สีขาวปีนี้ก็ที่หนึ่งอะค่ะ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
โอเค
กีฬาเด่น lead สวยนะคะ stand ปังแน่นอนปีนี้
คอนเซปต์อะคอนเซปต์
ปีนี้เป็นกรีกโรมันค่ะ ใช
มาห่รูหราหรูหรา มี3คำสำหรับกีฬาสีปีนี้จะให้คำว่า
White will win ค่ะ
White will win เพื่อความหมายดีอ่ะคำถามสุดท้าย มีอะไรอยากบอกสีไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีค่ะ แต่อยากจะบอกทุกสีนะคะว่าสีขาวคนน้อยแต่100%แน่นอน
เน่โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโซดาค่ะ
วันนี้ทำหน้าที่อะไรในสีครับ
เป็นหนึ่งในผู้สอนคณะผู้นำเชียร์สีเขียว
น้องโซดาครับ มีเรื่องอยากถาม ถ้าให้เลือกสีหนึ่งมีคำถามหรืออะไรอยากจะบอกสีอื่นไหมครับ
อยากถามสีม่วงค่ะ
ว่า
ทำไมสีม่วงเลิศเกินอ่ะ
ถ้างั้นขอ3คำกีฬาสีปีนี้
ชิวๆปะ
มีคอนเซปต์ของสีไหมครับปีนี้
อ๋อคอนเซปต์ของสีปีนี้ สีเขียวไม่ได้ชิง top 3แต่สิ่งที่ได้กลับมามากกว่า top 3คือประสบการณ์และกำลังใจของเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวค่ะ
โอเคต่อดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซี่ค่ะ
ไอซี่มีตำแหน่งอะไรในสีม่วงครับ
ก็ตอนนี้เป็น lead อยู่ค่ะ แล้วก็รับหน้าที่ head lead แทนพี่ม.6 อยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ช่วยดูแลเชียร์
ใช่
โอเค ถ้าให้3คำสำหรับกีฬาสีปีนี้จะให้คำว่า
เหนื่อยมาก ๆ ค่ะ
เหนื่อยมากๆสีม่วงตอนนี้เป็นคอนเซปต์อะไรครับ
ก็จะมาในธีมขลังๆค่ะ feel ผีเหมือนเดิมเหมือนทุกปีเลยค่ะ
ฟิวผีโอเคขอบคุณมากครับไอซี่ สวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อจูเนียร์ครับผม
พี่จูเนียร์มีตำแหน่งอะไรในสีชมพูครับ
อ๋อปีนี้เป็นกัปตันสีชมพูครับผม
เป็นกัปตันสีถือว่าเรามาเจอตัวท็อปเลยพี่จูเนียร์ครับปีนี้พี่คาดหวังอะไรกับสีชมพูครับ
ก็คาดหวังว่าปีนี้อยากจะให้ขอความร่วมมือน้องทุกคนมาเข้าสีและให้ความร่วมมือกับพี่ staff สีในการช่วยงานต่างๆ ในทุกๆด้านครับผม
มีอะไรอยากจะบอกสีอื่นเป็นพิเศษไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงสีเขียวนะครับ ปีนี้ระวังตัวไว้ด้วย เพราะว่าปีนี้ชมพูมาแรงแน่
คิดว่าปีนี้สีชมพูจะรักษาแชมป์ได้ไหมครับ
ปีนี้ขอบอกไว้เลยครับว่าปีนี้สีชมพูจะรักษาแชมป์ได้อย่างแน่นอนครับ
โอเค อย่างสุดท้ายขอ3คำสำหรับกีฬาสีปีนี้ให้คำว่าอะไรบ้างครับ
เจอกันแน่
โอเคขอบคุณพี่จูเนียร์มากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปายค่ะเป็น head lead อยู่สีน้ำเงินค่ะ
แล้วพี่ปายเนี่ยคอนเซปต์สีน้ำเงินปีนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ปีนี้ว่าจะเป็นนักรบค่ะ แข่ง
แล้วพี่ปายอยากมีอะไรอยากจะบอกกับสีไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อยากบอกกับทุกสีเลยค่ะว่าอยากให้สามัคคีกันเอาไว้อย่าทะเลาะกันเยอะค่ะ
ค่ะขอ3คำให้กับกีฬาสีปีนี้ค่ะ
สีน้ำเงินค่ะสาวเขา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพนด้าค่ะ
น้องแพนด้านี่เป็นตำแหน่งอะไรคะ
เป็น leader ค่ะ
แล้วน้องแพนด้าคอนเซปต์สีแดงปีนี้เป็นธีมแบบไหนล่ะคะ
ธีมเกี่ยวกับความแฟนตาซีเวทมนต์ค่ะ
แล้วน้องแพนด้าอยากจะฝากบอกอะไรกับสีอื่นไหมคะ
ก็อยากบอกว่าปีนี้สีแดงมาแรงนะคะ แซงแน่ๆ แซงทางโค้ง100%
ขอ3คำให้กับกีฬาสีปีนี้หน่อยค่ะ
เสื้อหมากรุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมินนี่ค่ะ
ตำแหน่งอะไรคะ
เป็น lead ค่ะ
คอนเซปต์สีเหลืองปีนี้นี่เป็นคอนเซปต์แบบไหนล่ะคะ
เป็นอียิปต์ฟาโรห์อะไรพวกเนี้ย
แล้วมีอะไรจะอยากจะบอกกับสีอื่นไหมคะ
ก็ระวังสีเหลืองไว้ให้ดีนะคะ
ขอ3คำให้กับกีฬาสีปีนี้หน่อยค่ะ
มันแน่ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกายครับผม
ทำหน้าที่อะไรในสีคะ
เป็นคนคุมน้องเดินพาเหรดครับ
ได้ข่าวว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นแชมป์พาเหรดมาตั้งหลายปีนะคะ ปีนี้จะรักษาแชมป์ยังไงคะ
ก็เราก็พยายามซ้อมกันต่อเนื่องแบบทุกปีครับ สีเราก็พัฒนาต่อไป ครับผมก็ให้รุ่นพี่ทุกคน ประกบน้องแบบใกล้ตัวตัวต่อตัวเลยครับครับผม
แล้วสีฟ้าเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกสีอื่นไหมคะ
ครับก็สีอื่นเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับพาเหรดปีนี้พวกผมเอาจริงครับ
ขอ3คำให้กับกีฬาสีปีนี้หน่อยค่ะ
สีฟ้ามาแน่ นี่สี่คำครับ
<laughs> 4คำนะคะ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศการซ้อมกีฬาสีนะคะ แล้วมาพบกันในวัน ACS Annual Sport Day 2023 We are stronger, harder and never give up วันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคมนี้ แล้วมาพบกันค่ะ
ดังไหมคะ test test ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ